สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีไปได้ตำแหน่งมหาอุจในวันที่สิบสี่เมษายนปีหกห้านี้นะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะหรือถ้าท่านใดนะคะที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่สิบสามเมษายนไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะในวันที่สิบสี่เมษายนปีหกห้านี้นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุจนะคะจะเห็นว่าที่ลัคนาของท่านนะคะมีดวงดาวที่ทับลัคนาของท่านถึงห้าดวงเลยนะคะในจากราศีนะคะมีดาวอยู่สิบดวงแต่ห้าดวงทับที่ลัคนาของท่านแล้วก็ลองนึกภาพดูนะคะว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะวุ่นในเรื่องอะไรมากหลายๆเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเรื่องคนรอบข้างสังคมต่างๆหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของบุตรหลานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆเพศตรงกันข้ามหุ้นส่วนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ในช่วงระยะเวลานี้ทั้งนั้นเลยนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะหัวหมุนพอสมควรค่ะงานมีเข้ามาหลายๆทางนะคะและก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะให้ท่านจะต้องแก้ไขและก็จัดการในช่วงระยะเวลานี้ด้วยค่ะ เราก็มาดูในเรื่องของดาวที่เกี่ยวกับตัวตนของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะในช่วงนี้ก็ไปอยู่ในภพโชคลาภรวมไปถึงการเงินด้วยนะคะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรค่ะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมุ่งเน้นในเรื่องของเอ่อการงานมุ่งเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆรวมไปถึงการเงินด้วยนะคะ และในวันที่สิบสี่นั้นที่ดาวพระอาทิตย์มาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้และได้ตำแหน่งมหาอุจก็จะพยากรณ์ออกไปได้หลายๆความหมายเช่นเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะและเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างมีความใหญ่โตพอสมควรและมีเงินทุนในตรงจุดนี้มหาศาลพอสมควรนะคะเราก็มาดูในเรื่องการงานของท่านจะเห็นว่าดาวพระเสาร์นะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดังนั้นงานของท่านจะมีเข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะและในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาถึงตัวท่านก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาการเซ็นสัญญาต่างๆก็ขอให้ระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุจเช่นนี้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีบุตรหลานที่กำลังเล่าเรียนศึกษาอยู่นะคะ ลูกหลานของท่านอาจจะทำเกรดดีๆ หรืออาจจะสอบติดอะไรแล้วก็ทำให้ท่านนะคะ มีชื่อเสียงตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะที่มีบุตรหลานที่กำลังทำงานอยู่นะคะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จนำมา ซึ่งเป็นชื่อเสียงเกียรติยศให้กับท่านชื่นอกชื่นใจในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากหลายๆความหมายที่ผ่านมาแล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตรงจุดนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเมื่อภพปุตตะนะคะ ไปทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งมหาอุจเช่นนี้ รวมไปถึงตัวตนของท่านและการเงินของท่านนะคะ ไปอยู่ในภพโชคลาภท่านมีเกณฑ์นะคะ จะมีโชคลาภแบบฟลุกฟลุกเสมอเสมอในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็จะมีดาวพระศุกร์เดินร่วมกับท่านด้วย คนที่จะช่วยท่านในเรื่องของโชคลาภนี้ได้มากๆที่สุดก็คือเพศตรงกันข้ามของท่านนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรหลานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ส่งผลดีให้กับท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมควรจะนำคำพยากรณ์ไปเป็นแนวทาง แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ